อ่าครับมาดู มาดูครับมาดูครับตอนนี้นักเรียนมา จำนวนนี้มีอุปกรณ์ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าบางคนก็ผู้ปกครองก็เอากระทงกระทะมานะครับนี่ หญิงฟ้าใสหญิงไข่มุกนะครับตอนนี้ก็ถือว่านักเรียนก็มาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอาละครับหน้าที่ของผมคืออะไร ไปเปิดเครื่องเสียงครับตอนนี้แต่ว่าเห็น มีแสงแล้วแสดงว่าเปิดแล้ว ครับกิจกรรมแรกก็ต้องมาทดสอบเครื่องเสียงนะครับนี่แต่ว่าลุงพลงต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบอ๋อไม่ดังครับไม่ดังครับไม่ดังครับ ปรับครับปรับปรับขึ้นครับปรับขึ้นครับ ทดสอบอ๋อไม่ดังอีกแล้วครับไม่ดังอีกแล้วครับ ทด ทดสอบนะครับทดสอบทดสอบเด็กชายสามนะครับเด็กชายสาม มาหาคุณหน่อยครับมาหาคุณหน่อย ลูกเสือสามครับลูกเสือสามมารายงานด้วย ตอนนี้ก็สั่งจัดแถวแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เลยครับดูสภาพแต่ละคนครับ
ครูขอแจ้งแนวปฏิบัติสำหรับวันนี้ในการที่เรามา อยู่ค่าย
อันนี้คือสามัญรุ่นใหญ่ครับตอนนี้
อยู่ค่าย
กำลังจะจัดแถวครับนี่
ข้อที่หนึ่ง
กำลังหาม่องลงอยู่ครับตอนนี้จะกูลงอยู่ดอกโอ้ยแต่ละแต่ละประมาณนั้นนะ
เอาละทีนี้ถ้า
อันนี้ให้เต็กอันนี้จากผีบ้าผีแล้วเขาจัดแถวอยู่นี่มันยิงสองนิ้วอยู่ไอ้ นะครับ โฟโต้กราฟเฟอร์นะครับยศวดีครับ กำลังถ่ายฝูงชนนะครับนี่ แหมตอนนี้ครับกูเรากำลังจัดฉากครับนี่
ข้อที่หนึ่ง เชื่อฟังคำสั่ง
ครับชมบรรยากาศนะครับตอนนี้
ของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด
ผู้กำกับโก้กำลังกำกับมือเท่านี้
คำว่าเคร่งครัดนะคะ
นี่
ข้อที่สอง
พับลงเน้นตั้งขึ้นเลยนะ
แนวปฏิบัติมีอยู่ สี่ข้อ
เอา
อ่ะหนึ่งครั้งแปลว่าให้เธอหยุด
หนึ่งครั้งแปลว่าให้เธอหยุด เพื่อฟังว่าต่อไปจะพูดว่า
เพื่อฟังว่าต่อไปจะพูด อ่ะเป่ายาวเป็นชุดแสดงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราทำอะไรอยู่ก็ทำต่อไปนะคะ
ตอนนี้ก็รอฟัง
แต่ว่า สั้นติดต่อกัน
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศานะครับเนี่ยก็แสงแดดแรกของวันนี้นะครับออกมานะครับ
เราต้องลุกก้าวเดินต่อไปคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือให้ ให้ ให้เดินเดินหน้าต่อไปเราทำอะไรอยู่นะคะ
ผู้กำกับมัญญากำลังอธิบายนะครับชี้แจงให้กับลูกเสือ
ถ้าสั้นติดต่อกัน
สามัญแล้วก็ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับตอนนี้
แปลว่า ทุกคนก็คือเร็วพลันต้องเราไปเข้าแถวทันใดนะคะ
อีกอีกไม่กี่นาทีคงจะเปิดกอง
ถวายราชสดุดีนะคะนักเรียนจะสังเกต ถ้าใครไป จับ
นี่ครับมาดูซูลูครับซูลูมาแต่เช้าซูลู
ลิ้นของสิงโตมันมีลิ้นอยู่นะตรงนั้นนะคะ
กว่าจะแสดงบ่ายสอง
ระวังมันจะ กัดมือนะคะเอาระหว่างที่
อืม บึ้มบึ้มบึ้ม เออ มุดเข้าไปมุดเข้าไป มาแล้วแม่ เฮ้ย โอ้สมยศมาแล้วนี่ อ้าวเราจะไม่ถ่ายภาพ เออ จระเข้ครับท่านจระเข้
มัน น้อจะเป็นไปได้ ไม่ขนาดใด ใจทำไม
<laughs>
ไว้วัน คล้ายกันกับเธอ
สีไม่เห็นเลยดิสีไม่เห็นพวกนี้สีไม่เห็น
วันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบ
<laughs>
ยินดี ความรู้ ให้มัน ความรู้ให้มัน จะทำยังไงดีเนาะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอ
ตรวจแล้วครับ เรียบอาวุธเรียบอาวุธระเบียบพัก
นี่ผมเป็นหัวยาวเลย
บุษีสุนทรขอขอบคุณค่ะ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก ขอบคุณค่ะ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
เออครูจะได้ทายโอ้
ตามระเบียบพัก
ปืม
อาวุธ อะไรใช่ไหมครับ ผมปรากฏว่า เจ็บหัวรายหนึ่งครับที่เหลือสุขภาพดีหมด ครับ ครับ ภาพของหมู่เอกาทุตรสผมปรากฏว่าแข็งแรงทุกนายครับ
ส่วนปีต่อไป อาจจะเต็มหลักสูตร แล้วก็คงจะ แยกจากโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนของเรา เนื่องจากหลักสูตรของ ลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่ไม่เหมือนกับลูกเสือสามัญ ดังนั้นปีนี้ ครู ก็ขอให้ปฏิบัติ หน้าที่ของตัวเอง เข้าทดสอบ ตามฐานฝึกต่างๆสำหรับผู้มีร่างกาย ดังนั้น วันนี้นะครับ ใครยังไม่ได้รับประทานอาหารหลังจากเลิกแถว
สวัสดีครับ ผู้กำกับ พรศักดิ์ห้วยทราย ผู้กำกับลูกเสือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะมารยาอดิชัยผู้กำกับลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ลงผู้กำกับลูกเสือสามัญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเด็กนารีลูกเสือ ผมนะครับ ก็มีวังกา รองผู้กำกับ สามัญ รุ่นใหญ่ สวัสดีครับ
แถวนะคะมันจะเป็นฝั่งละห้าแถวนะ
ตอนนี้ครับครูมิวครับตอนนี้รับออกซิเจนไปอย่างเต็มที่เลยครับตอนนี้คาร์บอนไฮเดรต เออ
แถวนี้ก่อน
สูดเข้าสูดเข้า
อืม
นัดหมายในระหว่างที่รอก็ให้เปลี่ยนชุด
ข้าพเจ้า ครองทุกคนในระหว่างการเดินทางปฏิบัติหน้าที่ ด้วยดี ด้วยเถิดสาธุ
ซูลูก็มารับนะคะซูลูมาหาครูโกเมน ซูลูมารับธูปนะคะ ทีละแถวลูกอ่าทีละแถวนะคะ ไปเปลี่ยนชุดลำลองปักแล้วเดินออก ปัก เปลี่ยนชุดลำลองนะคะ อ่าตามมาเลยค่ะตามมา ปักแล้วก็ออกขวาไปเลยฝั่งนู้นออกซ้ายไปเลยนะคะเดี๋ยวจะชนกัน ฝั่งนี้ออกขวาฝั่งนู้นออกซ้ายไปเลยนะคะ
ปักรถไม่เป็นไรหรอก
ไปเปลี่ยนชุดลำลอง ขวัญใจ ขวัญใจทำไมไม่มา
ห้องหามูแล้วแม่ห้องหามูแล้วแม่ เร็วๆเออ เอาตะโกนเรียกเพื่อนเร็ว เร็ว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  อ่าครับตอนนี้ก็จะเอาเอาแผนที่นะครับไปให้ลูกเสือครับ
เร็วเป็นตัวแล้วแม่
เออ
แล้ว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 
เออ สุนัขพี่เร็วดิสุนัขพี่เร็วดิ
สุนัขไปเลยเฮ้ย
สุนัขสาแท้ดิ
เรียกกันมาตอบมาวันนางถามมาว่าเก้า
<laughs>
อันแม่น่ะมาคือน้อยแต่แม่น่ะแม่
ตอนนี้คณะ ผู้กำกับกำลังจะอธิบายเส้นทางการเดินทางไกลครับตอนนี้ อันนี้คือผู้กำกับมิวแล้วครับอันนี้คือผู้กินกับดาวครับตอนนี้ เออ
เวลาให้ผู้กำกับเซ็นให้เซ็นทั้งในนี้แล้วก็ให้คะแนนในนั้น
ตอนนี้กำลังศึกษานะครับตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะส่งเข็มทิศให้นะครับ
เอาส่งไปหมูในเหลือนี่หมูนี่
โอ้พี่ครับไอ้น้อ ไปครับไปแล้วครับผู้กำกับเราไปแล้ว ประจำฐานครับตอนนี้ฐานผจญภัยครับไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ อีกสักหน่อยครับก็จะปล่อยให้ลูกเสือนะครับเดินทางไกล ตอนนี้ครับเสียเวลานะตอนนี้เพราะว่า
กลุ่มนี้หมู่นี้ปรบมือให้สัญญาณให้เสียงร้องช่วยคุณครู